สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Singha Channel วันนี้เราจะขอพาทุกคนไปพบกับ supercars หนึ่งเดียวจากค่าย Honda ตำนานรถสปอร์ตที่อยู่ในใจนักเลงรถทุกๆคน นั่นก็คือ Acura NSX Honda ก่อตั้งโดยนายโซอิชิโร่ ฮอนดะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลกและเครื่องจักรอุตสาหกรรมหนักอีกหลายประเภท ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ Honda เป็นทีมฟอร์มูล่าวันทีมแรกของญี่ปุ่นที่คว้าแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันได้สำเร็จด้วยประสบการณ์ด้านมอเตอร์สปอร์ตจึงได้เกิดแนวคิดที่จะถ่ายทอดนวัตกรรมยานยนต์ NSX จึงได้ถือกำเนิด
Respect to the old school.
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Honda ได้เริ่มสร้างคอนเซปต์คาร์โดยร่วมมือกับ Pininfarina นักออกแบบระดับโลกจากอิตาลีจนได้เป็น Honda เอช พี เอ็กซ์ ย่อมาจาก Honda Pininfarina Experimental หลังจากนั้นได้สานต่อโปรเจกต์นี้และสร้างรถสปอร์ตตามความฝันโดยให้ชื่อว่า NSX คำว่า NSX มาจาก New Sport Car Experimental หรือความสดใหม่รถสปอร์ตและการค้นคว้าทดลอง Generation ที่ หนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันห้า Acura เป็นชื่อทางการค้าของ Honda ในสหรัฐอเมริกา แคนาดา ชื่อ Acura คือการแยกออกมาเพื่อทำการตลาดขายเฉพาะรถหรูหรา เช่นเดียวกับ Lexus ของ Toyota การออกแบบได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก Fighting Falcon คือแบน กว้าง เตี้ย เป็นรูปแบบของรถแข่งอย่างแท้จริง เครื่องยนต์วางกลางลำ เทคโนโลยีจาก เอฟ วัน ที่ทีม Honda เป็นแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ในยุคนั้น ปรากฏการณ์ที่โลกต้องตะลึง ครั้งแรกของโลก ที่โครงสร้างของตัวรถเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด น้ำหนักเบา และปลอดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ วี เทค สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ให้พลังถึง สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ไม่มีระบบอัดอากาศ แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่น คือแรงแบบใช้งานได้ทุกวัน ขับสบาย ไม่มีปัญหาจุกจิก เป็นมิตรกับทุกคน ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ญี่ปุ่นทำได้ดีกว่ารถสปอร์ตจากค่ายยักษ์ใหญ่อื่นๆ
Might come back, check, ooh, yeah. Hope you never learn from me. What's my name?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  Ooh, yeah. Two bad hoes linked up like a nigga got a black drop top like, ooh, yeah. Say how you do, yeah. I ain't got no rules, yeah.
เจเนอเรชันที่ สอง ปี สองพันสิบหก ถึงปัจจุบัน สานต่อความยิ่งใหญ่แห่ง supercars ในตำนาน ถูกสร้างมาเพื่อท้าชนกับ supercars จากฝั่งตะวันตกได้อย่างสมศักดิ์ศรี มาพร้อมกับขุมพลังแบบสปอร์ต hybrid เอส เอช All Wheel Drive ตัวถังสร้างจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง ทนแรงกด และการบิดงอได้สูง อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง การประกอบเป็นงานแฮนด์เมดอย่างประณีตละเอียดละออทุกจุด
I remember black skies, the lightning all around.
เครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตร ทวินเทอร์โบ วางกลางลำแบบ supercars ผสานเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที เก้า สปีด ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวที่เพลาหน้า และยังมีระบบ Direct Drive Motor เพิ่มพลังเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยงโดยตรง รวมพลังทั้งระบบได้ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียว อัตราเร่งแรงสะใจ ศูนย์ถึงร้อยภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาทีเท่านั้น โดยไม่มีการดีเลย์รอบเลย แม้แต่เสี้ยววินาที ราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้า ล้านบาท ไม่รวมภาษี การเดินทางอันยาวไกลของ supercars สัญชาติญี่ปุ่นกว่า สามสิบ ปี ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้ง คือ supercars สุดล้ำสมัยที่เทียบชั้นได้กับ supercars จากยุโรปได้อย่างเต็มภาคภูมิ
Wow, it's way more fun than I thought possible.
รายการของเรายังไม่จบนะครับ ในช่วงนานาสาระจะขอนำเสนอถ้าแบตเตอรี่หมดแบบฉุกเฉิน จะมีวิธีจัมแบตเตอรี่อย่างไร ให้ถูกต้องจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ ช่วงนานาสาระ หนึ่ง เตรียมสายพ่วงแบต สอง ให้เริ่มคีบต่อสายพ่วงแบตเข้ากับรถที่แบตหมดก่อน นำหัวสายสีแดงที่เป็นขั้วบวกมาต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ในคันที่ไฟหมด นำหัวสีแดงอีกข้างต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ที่มีไฟ ส่วนสายสีดำให้ต่อเข้ากับขั้วลบของคันที่มีไฟก่อนและสิ่งสำคัญมากที่คนส่วนใหญ่จะทำผิด คือห้ามคีบขั้วลบเข้าแบตเตอรี่ด้านลบของคันที่ไฟหมด เพราะจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีและเกิดประกายไฟจนเป็นอันตรายได้ สาม ให้นำขั้วลบไปคีบที่กราวหรือโครงรถจุดอื่น ตามคำแนะนำของคู่มือรถห่างจากขั้วลบอย่างน้อย สิบแปด นิ้ว สี่ สตาร์ทเครื่องยนต์ของรถที่มาช่วยเหลือ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้น สตาร์ทรถคันที่แบตหมด เมื่อสตาร์ทรถติดแล้ว แนะนำให้เร่งเครื่องเล็กน้อย เปิดไฟ เปิดแอร์สักครู่ ในคันที่แบตหมด ก่อนที่จะถอดสายออก เพื่อป้องกันไฟกระชากนั่นเอง ห้า เริ่มถอดสายจากสายกราวสีดำของรถคันที่ไฟหมดก่อน เมื่อถอดสายดำออกหมดแล้ว จึงต่อด้วยถอดสายขั้วบวกสีแดงของรถที่มีไฟครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ